เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเคครับเรามาต่อกันที่ข้อห้าเนอะ ข้อห้าบอกว่ากำหนดให้ จากรูปเนี่ยกำหนดให้สามเหลี่ยม บี อี ซี เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนอะเออไฮไลท์ไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวลืมจงหา ดี อี นะครับสามเหลี่ยมหน้าจั่ว บี อี ซี โอเค แสดงว่าไงอ่ะ นี่ไงแสดงว่าตรงเนี้ยคือฐานคือมุมที่ฐานคือสี่สิบห้าองศาทั้งคู่ ดังนั้นสิ่งที่เท่ากันคือตรงนี้ นี่ คือ บี ซี และ บี อี นะครับคือ บี ซี และ บี อี เนอะ ทีนี้พี่บอกว่า อ่ะดูที่สามเหลี่ยมเล็กก่อน เอ ดี บี นะครับเราได้อะไร เรารู้มุมเรารู้มุมเรารู้ด้านหนึ่งด้านหา บี ดี ได้แน่ๆพี่ก็บอกว่า บี ดี คือข้าม ใช่ไหมก็ใส่ ไซน์ หกสิบเลยเรารู้ฉาก อืม ก็นี่ไงรู้สามส่วนสองใช่ไหมเท่ากับ ข้ามคือ บี ดี ส่วนฉากคือ C เห็นไหมมันเป็นเนี่ยจริงๆคืออยากจะสอนเทคนิคอีกอันหนึ่งนะ มันเป็นสองเท่าใช่ไหม แสดงว่าข้างบนก็ต้องคูณสองเช่นเดียวกัน เออ ดังนั้น บี ดี เนี่ย ตอบสองรู้สามนะครับ หรือใครจะคูณไขว้ได้ทำได้ทุกอย่างเอาคำตอบให้ถูกเถอะนะ เออ แล้วแต่เราเลย บี ดี คือสองรู้สามหน่วยนะครับทีนี้ เอ่อ ไงต่อเนี่ย อ๋อ นี่ไงมาโฟกัสที่สามเหลี่ยมใหญ่ B B B C E นี่โฟกัสสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ เราจะหา บี อี เพื่อจะเอามาลบกัน กับ บี ดี แล้วมันจะได้ ดี อี คือส่วนต่างไอ้ติ่งเล็กๆนั้นเนอะ อ่ะ ไซน์สี่สิบห้า เห็นไหมเราอยากได้อะไรเราอยากได้ข้ามไง แล้วเรารู้ฉาก มันคืออะไร มันคือหนึ่งส่วนรูทสองนั่นเองเออ แล้วข้ามคือ สิ่งที่เราอยากอยากรู้คือ บี อี ฉากคือสี่รูทสอง เนี่ยเห็นไหม มันก็เป็นอะไร สี่เท่าเนี่ยตรงนี้ก็ต้องคูณสี่เห็นไหม บี อี ได้สี่เลยนะครับไม่ต้องซีเรียสเลย เห็นไหมอย่างเงี้ยไวกว่า เราได้ บี อี เป็นสี่หน่วยแล้วนะครับ เห็นไหม บี อี เป็นสี่ บี ดี เป็นสองรูทสามอยากรู้ ดี อี อ่ะอ้าวจบแล้วป่ะ ดังนั้น ดี อี เท่ากับ บี อี ลบ บี ดี ถูกไหมถ้าดูจากรูปอ่ะ นี่ไง บี อี คือทั้งหมดลบ บี ดี ไปก็เหลือแค่ ดี อี แล้วป่ะเออโอเคเนอะ ซึ่ง บี อี คือเท่าไหร่ คือสี่ บี ดี คือ สองรูทสามจบแล้ว อาจจะได้ค่าออกมาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุด ห้าสามหก หน่วยนั่นเอง หรือใครอยากตอบติดรูทก็ได้นะแล้วแต่เอาตามสะดวกเลยอ่ะพี่ให้หมดเลย ดูดูอาจารย์ด้วยว่าเขาอยากให้ตอบแบบไหนนะแต่ว่า ถ้าเขากำหนดรูทสามมันเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง เนี่ยเออก็ต้องคิดเป็นทศนิยมให้เขาแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือค่าประมาณนะอืม เพราะว่ารูทสามมัน หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ยาวไปอีกอะเออใช่ไหมล่ะเขาก็ให้ประมาณเอานะครับไม่เป็นไร นะครับข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดห้าสามสอง ห้าสามหก โดยประมาณนะครับไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ข้อหกกันนะครับ ข้อหกบอกว่า จากรูปจุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม ที่มีรัศมียาวสิบหน่วย อ่ะสิบหน่วย โอ บี สิบหน่วย โอ เอ เท่ากันเฉย จากรูปจงหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี โอ อ่ะจบแล้ว อาการหาพื้นที่สามเหลี่ยมที่เราทราบสองมุมแล้วมีมุมมุมภายในมุมหนึ่งเนี่ยเป็นมุมที่มันอยู่ระหว่างกลางของด้านสองด้านเนี้ย เออ เราก็สามารถหาได้จากสูตร พื้นที่อ่ะ เอ บี โอ ใช่ไหม เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้านทั้งสองอันเนี่ยคือสิบกับสิบเนี่ย คูณด้วยไซน์ของไอ้มุมที่อยู่ข้างในระหว่างด้านสองด้านคือไซน์สามสิบ นี่ไง อ่ะหรือใครเคยท่องหนึ่งส่วนสอง เอ บี ไซน์ ซี อย่างเงี้ย เออก็อย่างนั้นเลยนะครับ ก็ตอบออกมาเป็นห้าสิบไซน์ สามสิบซึ่งไซน์สามสิบคือหนึ่งส่วนสอง ตอบ ยี่สิบห้าตารางหน่วยเห็นไหม <laughs> ไวเลย อ่ะ อ้าวเขียนไม่ติด พี่ว่าปากกาพี่จะพังแล้วแหละ <laughs> อ่ะ ตอบยี่สิบห้าตารางหน่วยครับเห็นไหม จบเร็วมากเลยเห็นไหมไม่มีปัญหาเนอะไปเรียบร้อยครับสำหรับข้อหกนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เรียนแล้วอย่าลืมฝึกฝนทำโจทย์เยอะๆนะคะ Practice makes perfect.